ครับสวัสดีทุกท่านครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งครับ ผมได้มาสะท้อนเรื่อง พระธรรมคำสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เป็นที่พึ่งอันสูงสุดของชาวพุทธไทเฮาครับ คือพระรัตนตรัยนั่นล่ะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นล่ะครับ บัดนี้ชาวบ้านเฮาจะหลงเข้าใจว่ามันจะเป็นอันเดียวกันเบิด อันนั้นคือเฮาเข้าใจผิดครับ พระธรรมคำสอนนั่นจะบ่คือกันเด้อครับเด้อ เพราะว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้ตรัสรู้เห็นความจริงนั้น มันจะมีบัวสี่เหล่าครับ พระธรรมคำสอนถึงได้แตกนิกายออกก็ญ้อนมันมีบัวสี่เหล่าครับ มันมีระดับชั้นของมัน มันมีผู้น้อย มันมีผู้หลาย มันมีผู้สูง มันมีผู้ต่ำครับ นี่ล่ะพระพุทธเจ้าถึงได้ตรัสรู้ไว้ว่าบัวสี่เหล่านั้นมีจริงครับ นี่ล่ะสาเหตุที่พระธรรมคำสอนเฮาบ่สามัคคีญ้อนหยัง ญ้อนเป็นผลของกรรมครับ ย้อน ญ้อนเป็นผลของกรรมบีบบังคับบัญชาให้แตกแยกออกไป มันถึงได้มีหลากหลายนิกายออกไปครับ แตกแยกออกไปคือหมากแดงแตกนี่ครับพี่น้อง เพราะฉะนั้น พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ได้ตรัสรู้ความจริงนั้น แค่หนึ่งเดียวครับ เพราะว่าพระพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นได้แต่ละเทื่อนั้น มันก็ห่างไกลกันครับ แต่ว่าจะมีแค่พระองค์เดียว เพิ่นตรัสรู้ไว้เบิดแล้ว บัดนี้ก็ให้สาวกทั้งสามสี่หมู่เหล่าไทเฮานี่เรียนรู้สืบทอดต่อมานั่นนะครับ หมายถึงเอาอั่นปัญญาของเพิ่นไปศึกษาเอาปัญญาของเพิ่นมาตึกตอง บัดนี้บุญบารมีชาวพุทธไทเฮาชาวบ้านไทเฮาบ่ว่าจะเป็นศาสนาหยังก็อย่าครับ มันบ่ถึงเพิ่นครับพี่น้อง มันบ่ถึงเพิ่น เพราะว่าศาสนานั้นความจริงมันก็บ่มีอยู่จริงดอกครับ แค่เฮาสมมุติว่าเป็นผู้นั้นผู้นี้ซื่อๆ เป็นเผ่านั้นเผ่านี้ซื่อๆครับ มันเป็นผลของกรรมครับพี่น้อง จั่งว่าต่างคนต่างได้อยู่แต่ละประเทศ ต่างคนต่างได้อยู่ร้อน ได้อยู่เย็น ได้อยู่แตกต่างกันไปนั่นนะครับ แต่ละภพแต่ละภูมิ มันจะแตกต่างกันไปครับ มันบ่แม่นอันเดียวกันครับ เพราะว่ามันเป็นสัจธรรม ผู้ดำก็มี ผู้ขาวก็มีครับ ผู้สูงก็มี ผู้ต่ำก็มี นี่ล่ะพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นถึงได้ตรัสรู้เห็นความจริงครับ ถึงได้รู้ว่ามันมีบัวสี่เหล่าครับพี่น้อง นี่ล่ะสาเหตุที่ อ่า ผู้ดำรงคำสอนได้แตกแยกก็ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นผลของกรรมครับพี่น้อง มันเป็นผลของกรรมที่พากันได้กระทำกันไปต่างๆนานาครับ กรรมนั้นมันจะบ่เสมอภาคครับพี่น้อง มันจะบ่เสมอภาคกัน สมมุติว่า คนสองคนนี่มันก็แตกต่างกันแล้วครับ สามคนก็ยิ่งแตกต่างกันไป ยิ่งหลากหลายมากมายขึ้น หลายคนหลายรูปหลายนามก็ยิ่งแตกต่างกันไป เพราะว่ามันเป็นแต่ละวิญญาณครับพี่น้อง แต่ละภพละภูมิ แต่ละกรรมจัดสรรมาบ่ มันบ่ได้จัดสรรมาคือกันครับ นี่ล่ะจั่งว่า อ่า ผู้ดำรงคำสอนถึงได้แตกแยกครับ เพราะว่ากรรมจัดสรรให้ไปครับ ถ้าเราเข้าไปบวชตามพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เราคิดว่าเราจะไปเสมอเพิ่นนั่นไปถึงเพิ่นนั่น เป็นอันเดียวกันนั่นเป็นไปบ่ได้ครับ นี่ล่ะ เพราะฉะนั้นมันเป็นผลของบัวสี่เหล่า ถ้าบุญเราบ่ฮอด เราก็จะถึงสิ่งที่เราเป็นครับ หมายถึงเราเป็นผู้เบิกบาน เราก็จะถึงผู้เบิกบาน หมายถึงถ้าเราเป็นผู้อยู่ในตม เราก็จะไปฮอดส่ำนั้นครับ เป็นผู้พ้นจากตมแต่ว่าบ่ทันพ้นจากน้ำ เราก็จะฮอดส่ำนั้นครับ นี่ล่ะ บัดนี้ถ้าเราเป็นผู้พ้นจากน้ำแต่ว่าบ่ทันเบิกบาน เราก็จะฮอดส่ำนั้น นั่นล่ะมันเป็นผลของ อ่า กรรมที่จัดสรรไว้ครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราไปหาพระนี่ เราคิดว่าแม่นจะคือกันเบิด บ่แม่นครับ พระนั่นมันหมายถึงพระอยู่ระดับใด ระดับในตมก็มีครับ ระดับพ้นจากตมแต่ว่าอยู่ในน้ำก็มี นี่ล่ะคือพระที่เราไปบูชากันแห่แหนกันไปนั่นครับ เรารู้บ่ว่าเขาอยู่ระดับใด มันจะบ่คือกันเดะครับ มันขึ้นอยู่กับบุญและกรรมที่พากันสร้างมาครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงได้บัญญัติไว้ครับ ศีลข้อห้ามนั่น สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อนั่น หมายถึงจึงจะเป็นพระอรหันต์อย่างบริบูรณ์ เป็นผู้สูง เป็นผู้เบิกบานนั่นครับ ถ้าผู้ใด อ่า อัน ถ้าผู้ใดเคร่งครัดพระธรรมพระวินัยครับ จนบ่ขาดจักข้อนั้น จึงจะถึงขั้นเป็นพระอรหันต์ได้ครับ จึงจะใกล้เคียงพระพุทธเจ้าได้ ถึงจึงจะถึงเป็นพระได้ครับ บาดนี้ถ้าเฮารักษาบ่ถึงสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนั้น มันจะขาดออกจากเป็นพระครับ จะเป็นแค่ผู้ศึกษาธรรมะผู้ขัดเกลากิเลสซื่อๆครับ จะเป็นแค่บรรพชิตซื่อๆ ภิกษุซื่อๆครับ บาดนี้ถ้าทุศีลถ้าขาดศีลศีลขาดหลายๆก็เป็นผู้บ่ตรงต่อเจ้าของ เป็นผู้บ่ตรงต่อคนอื่น ก็ยิ่งจะกลายเป็นลดหน่อยถอยลงลงมา เป็นผู้บ่ละอายแก่บาป ก็เป็นอลัชชีไปครับ ผู้บ่เกรงกลัวต่อบาป ผู้คดผู้โกง นั่นแหละครับ มันจะมีชั้นของมัน บ่แม่นจะคือกันเด้ครับพี่น้อง ผู้เฮาไปกราบไปไหว้ครับ จั่งว่าผมอยากนำเสนอให้ฟังครับ ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติทุกท่าน บาดนี้เฮาไปกราบพระพุทธรูปพระประธานอยู่ในวัดนั่นครับ อันนั้นมันเป็นอ่ารูปเหมือนซื่อๆครับ เพิ่นจะบ่มีนามธรรมอยู่นำครับ เพิ่นแค่เป็นธาตุดินซื่อๆครับ เป็นแข็งตั้งอยู่จั่งใด เพราะว่าอ่ามนุษย์เป็นผู้ปั้นขึ้นครับ เพื่อหยัง เพื่อให้ระลึกถึงคุณงามความดีของเพิ่น คำที่เพิ่นตรัสรู้ไว้ครับ เฮาไปกราบนั่นกราบคุณงามความดีของเพิ่นของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า คือคำสอนนั่นครับ เพราะฉะนั้นพระพุทธรูปนั่นเพิ่นจะช่วยอิหยังเฮาบ่ได้เลยครับ แม่นเฮาไปกราบจั่งใดก็ได้ครับ นั่นล่ะมันอ่าเพิ่นเป็นแค่วัตถุซื่อๆครับ เพิ่นบ่มีอั่นวิญญาณอยู่นำนั่นนะครับ เพิ่นบ่สามารถจะปกป้องอิหยังบ่สามารถจะสอนอิหยังเฮาได้ ถ้าผู้ผู้ไปอั่นศึกษาธรรมะผู้ไปขัดเกลากิเลสบ่บอกบ่สอนกันเฮาก็จะบ่ได้เข้าใจครับ เพราะฉะนั้นเฮาไปกราบไปขอไปอ้อนไปวอนให้เพิ่นช่วยเฮานั่น มันช่วยบ่ได้ครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้มีวิญญาณอยู่นำแล้ว พระพุทธเจ้าบ่ได้อยู่หั้นครับบ่ได้อยู่กับพระพุทธรูป พระพุทธรูปนั่นเป็นเครื่องสมมุติให้ระลึกถึงคุณงามความดีของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าซื่อๆครับพี่น้อง นี่แหละครับจั่งว่าเฮาไปหาพระ มันบ่แม่นว่าสิเป็นพระได้โลดเด้อครับ คำว่าเฮาไปหาพระนั่นเฮาคิดเองครับ แต่ว่าความจริงนั่นเขาถึงขั้นเป็นพระหรือยัง เขาเป็นผู้ขัดเกลากิเลสระดับหนึ่งก็บ่ทันแม่นพระครับ หรือว่าเขาเป็นอลัชชี ผู้ทุศีล ผู้บ่ละอายแก่บาป ผู้หลอกลวงชาวบ้าน มันก็มีครับ มันก็มีระดับหนึ่ง นั่นล่ะครับ เพราะฉะนั้นให้ระวังครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นการที่เฮาเข้าไปจั่งซั้น มันหมายถึงเฮาไปแบบใดครับ คือจั่งเฮาถือน้ำ น้ำอันบริสุทธิ์เข้าไป บาดนี้เฮาไปให้ทานนั่นครับ บ่ มันบ่แม่นว่ามันจะเป็นบุญเสมอไปครับ น้ำจิตน้ำใจเฮาอั่นพากันหลั่งไหลเข้าวัดนั่นครับ น้ำเฮาบริสุทธิ์นั่นครับ น้ำจิตน้ำใจเฮานั่น บาดนี้เฮาเอาไปให้ทาน บาดนี้ถ้าผู้อยู่ทางในนั่นบ่บริสุทธิ์ เขาเป็นน้ำเน่านั่นครับ เขาบ่ได้บริบูรณ์ เขาทุศีลนั่นครับ เขาคดเขาโกงนั่น หมายถึงเขาเป็นน้ำเน่าครับ บาดนี้ถ้าเฮาเอาน้ำบริสุทธิ์น้ำใสบริสุทธิ์นั่นไปผสมกับน้ำเน่า มันก็กลายเป็นน้ำเน่าไปเฮา เฮานั่นนำ เฮาจะเน่าไปนำครับพี่น้อง หมายถึงเฮาอั่นเอาน้ำบริสุทธิ์ไปไปผสมกับน้ำเน่า บุญจะเกิดบ่ได้ครับ เขาสิพาเฮาเน่า นั่นล่ะ ถึงมันบ่เกิดเป็นบุญครับพี่น้อง น้ำดีก็จะกลายเป็นน้ำเสีย เพราะฉะนั้นเฮาต้องเบิ่งว่าเขาบริสุทธิ์บ่ เขายินดีในเงินและทองบ่ เพราะว่าพระนั่นจะจับต้องกับเงินกับทองบ่ได้เลยครับ มันอาบัติ มันจะลงสู่ที่ต่ำ มันจะเฮ็ดให้เขาตกนรกหมกไหม้ครับ นั่นล่ะจั่งว่าได้บัญญัติไว้ครับ บ่ให้ยินดีในเงินและทอง บ่ให้สร้างบุญนั่นประเพณีนั่นประเพณีนี้ ประเพณีรักษาประเพณีอันดีงามนั่นมันหมายถึงรักษาพระธรรมคำสอน แล้วก็ขัดเกลากิเลสออกทั้งอันบรรพชิตทั้งชาวบ้านเฮาครับ บ่แม่นว่าให้พากันติดของต้องการเด้ครับ นี่ล่ะเฮาเคยได้ยินคำว่าพากันรักษาพระธรรมคำสอน รักษาประเพณีอันดีงาม บาดนี้คำว่าประเพณีอันดีงามเฮารู้บ่ว่ามันหมายถึงอิหยัง ประเพณีอันดีงามนั้นมันหมายถึงพระธรรมคำสอนต้องตรงต่อความจริงครับ ต้องบริสุทธิ์บริบูรณ์ มันจั่งแม่นรักษาได้ครับ บ่แม่นว่าให้ไปสร้างวัตถุ บ่แม่นว่าให้ไปสร้างประเพณีผิดๆกันครับ มันบ่มีในพระธรรมคำสอนดอกครับซุมหมู่นั้น มันเป็นของพราหมณ์เขาครับ เฮายิ่งเฮ็ดเฮายิ่งได้บาปครับซุมหมู่นั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่อันตรายที่สุดในชีวิตเฮาที่เกิดมาเป็นมนุษย์ชาติหนึ่งนี่ครับ สิ่งที่อันตรายที่สุดคือเฮาเดินไปทางผิดครับ เฮาอั่นบ่ทันได้มีปัญญานั่น เฮาไปเชื่อผู้เห็นผิดนั่น มันจะดึงเฮาลงสู่อบายภูมิที่ต่ำครับ เฮาจะได้ติดเสือกติดของไปนำ ติดเยื่อติดใยไปนำครับ เฮาจะตกนรกหมกไหม้พลอยดึงกันลงสร้างลงเหวไป นั่นคืออันตรายครับ เพราะฉะนั้นให้พี่น้องได้ตรึกตรองเบิ่งดีๆครับ การทำความดีนั่น มันบ่แม่นว่าจะทำได้โลดเด้ครับ มันต้องดีด้วยบริบูรณ์ บริสุทธิ์บริบูรณ์พร้อมทั้งเขาและก็เฮาครับ จึงจะเป็นคุณงามความดีได้ อ่ะ มื้อนี้ผมเว้าให้ฟังส่ำนี้ครับ ประมาณส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง สวัสดี